เหล่ากาชาดจังหวัดตากจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะ เทิดไท้องค์ราชันเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต ดวงตาและอวัยวะ เทิดไท้องค์ราชันเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ปลัดจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากพร้อมด้วย สมาชิกเหล่ากาชาดและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรม ณ อาคารหอประชุมจังหวัดตาก เหล่ากาชาดจังหวัดตากมีความประสงค์จัดหาโลหิต เพื่อสำรองไว้ใช้ในการช่วยชีวิตผู้ประสบภัยและผู้ป่วยยามฉุกเฉิน โดยได้รับความร่วมมือจากภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 8 นครสวรรค์ ส่วนราชการในจังหวัดและอำเภอเมืองตาก ภายในบริเวณการจัดกิจกรรม มีสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง คอยให้การต้อนรับ พร้อมให้คำแนะนำแก่ผู้ที่มาร่วมบริจาคโลหิต ดวงตาและอวัยวะ ซึ่งมีผู้ที่ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก จึงนับเป็นโอกาสอันดียิ่ง ที่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า จะได้แสดงความกตัญญูกตเวที น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดี ถวายเป็นราชสักการะ แก่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว